มื้อนี้ได้หยังเนาะมื้อเนี่ย
มื้อนี้ตำกุ้ง
ตำกุ้งอีกบ่ โอ้ยมื้อใดก็ตำกุ้งนะเฮาเนาะ
ตำกุ้งคือเก่าจ้ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นตำซั่วอีกเก่าแล้วครับผม <laughs> มื้อนี้ว่าจะไปซื้อกุ้ง มาตำป่นครับผม ลืมครับ
เข้าใจกันผิด
เข้าใจผิดครับผมได้ซื้อมา ซื้อกุ้งมาตำรวมครับผม นี่ครับตำใส่หมูหุ้งครับผม
ผู้หนึ่งสิกินตำแจ่วกุ้งผู้หนึ่งนึกว่าได้ตำทะเลจ้ะ
เอาตำเลย ขนมเส้นบ่ใส่หลายดอก
มะเขือเทศก่อน
อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมช่วงนี้เป็นไข้แล้วครับเป็นหวัดครับผม
ตำเดือคือเก่าจ้ะ
นี่ครับผมกุ้งครับผมโลนึงครับ
เดี๋ยวตำ
ตอนแรกว่าซื้อมาตำป่นครับ บอกว่าผิดครับผมเดี๋ยวมื้อหลังเอาไหม
ใส่ผักไอ้กันจองนะ
ตำแซ่บเด้อมื้อเนี่ย
แซ่บอยู่แล้วใส่ผงชูรสหลาย
ใส่พอดีแหละ เดี๋ยวไม่ได้แซ่บเกิน
ปลาร้าเอานัวๆเลย
นี่ครับผมสตอกับนี้ครับผม
ต่อไว้โรยหน้า นี่ ชิมก่อน คงไม่ต้องใส่หลายดอกเนาะ
แม่นใส่ยุ่มเดียวพอมันหลาย
พอแล้ว
แม่นทำมันล่ะ ขนมสิงก็ใส่หน่อยหนึ่งอ่ะเทเลย
มาจ้าเท กุ้งใส่เบิดเลย
ใส่ไปเลย
กับผักกันจอง
ใส่ไปเลย อันนี้ใส่หน่อยหนึ่ง
ใส่มา
เอาใส่หน่อยเดี๋ยวใส่หน่อยมั้ย
อีกเอาอีก
เดี๋ยวมันกินระเบิดอ่ะใส่นี่พออ่ะ เอาใส่จานไหนมาเนี่ย
นี่ไงจานเราให้
มาเลย
มาชิมก่อน ชิมไหมเนี่ย อย่าเห็นในครกอะ
ไหน
ชิมเลย
โอ้ย
ไหน
แซ่บแล้ว
บ่แซ่บไหนตำซุมือจ้ะ
ชิมกุ้งก่อน
ชิมไหม
แซ่บดีครับผม
เดี๋ยว วางนี่ก่อนได้ไหม มาจ้าแบบนี้
ตึงเป็นบาทครับ
เทเลย
อ่ะ
จ้าเบิ้งในครก
อี
เอ้ย หมดไหม
นี่ครับผมมากินกันนะครับผมนี่ครับ แซ่บๆครับ
เอาผักหลายๆเลยจ้ะเอาสตอโรย
ฮะ
โรยข้างหน้า ลงมาเลยนี่แหละของ
ไปกินมันเนี่ย
ชิมนะ
เผ็ดพอดี
แซ่บ ซิมอีกคำหนึ่งจ้ะ เว้ยเดี๋ยวคำนี้ซิมกุ้งดีกว่า แป๊บนึงนะ ใหญ่เห็นใกล้ๆ <laughs> นี่จ้ะ คำนี้ซิมกุ้ง